นะ อ่ะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเนาะยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผม เราก็มาเล่าอ่าสู่กันฟังเนาะเออ ขอมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากครับ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเนี่ย ก็คือว่าเจ็บป่วยอะนะ <laughs> อ่า เขาบอกว่าคนไทยนะครับ อายุยืนขึ้น เจ็บป่วยก็มาก อ่าคนแก่ก็จะเจ็บป่วยกันก็ก็ออดเอ่อออดออดแอดแอดไปนะครับ เออ แต่ว่าอายุก็ยืน ก็คืออ่ายารักษาโรคมันทันสมัยนะ อ่าสาธารณสุขเราเนี่ย ถือว่าทันสมัยขึ้นเยอะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยมากนะครับ ยาเยอะก็มีเยอะแยะนะครับ การรักษาพยาบาลก็ดีขึ้นนะครับ อ่า ก็ทำให้ ประชาชนก็อายุยืนขึ้นนะครับ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้นนะครับ ใช่ไหม แต่ การมีบุตรน้อยลงนะครับ เอฟ ซี น้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่า มีแล้วไม่มีปัญญานะครับไม่มีปัญญาจะเลี้ยงหรือเปล่านะเอาว่ากันอย่างนั้น อ่าปัจจุบันนี้นะครับการที่มีบุตรเนี่ยเต็มที่ก็คนสองคน ไม่มากไปกว่าเนี่ย เต็มที่ก็คนสองคน เออ พอได้สองคนปิดเลยปิดโรงงานเลยไม่เอาแล้ว นะแต่ไม่เหมือนสมัยก่อน เอฟ ซี นะครับสมัยก่อนนี่โอ้โห เอฟ ซี เออปู่ปู่แอดนะ เก้าคน ปู่แอดนะเก้าคน อ่า นะ แม่แอดเนี่ยแม่แอดนะ ห้าคน <laughs> เอออย่างน้อยๆห้าคนแล้วเอ่อ ครอบครัวแม่ แปดเก้าคน เออ คือไม่ต่ำกว่านี้ทั้งนั้นเลยเป็นสิบ สมัยก่อนนะ เออทำไมมันเยอะแท้นะครับโอ้โหแต่ แต่ถามว่าเขาเลี้ยงได้เขาก็เลี้ยงได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ได้ดีทุกคนหรอกเลี้ยงงูปลาไปแต่ก็ไม่ได้อดอยากหรอกเอาง่ายๆเพราะมันมีนามีไร่ก็ทำปิงทำหากินกันไป อ่า อ่าสวัสดีครับ คุณ คุณจิราพันธ์นะครับ สวัสดีครับผม แม่น้อยเดนมาร์กนะครับสวัสดีครับผมนี่แหละ เอฟ ซี เอาคนสมัยก่อนเนี่ยเก่ง ขยัน เออ ลูกเยอะลูกดกนะครับแปดเก้าคนสิบคนสิบกว่าคนก็มี เออมาตั้งทีมฟุตบอลได้เลยนั่นน่ะนะ <laughs> เออทีมทีมเอ่อวอลเลย์บอลนี่สบายเลยนะครับนะห้าคนเจ็ดคนแปดคนโอ้โหนะครับ เออลูกเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเต็มที่ก็คนสองคน นะ คือเขาคิดเขาคิดได้ว่าเอ้ยถ้ามีไปเนี่ยจะเลี้ยงยังไงอ่ะถูกไหม เออไม่มีปัญญาเลี้ยงอ่ะปัจจุบันเนี่ยมันหนึ่งที่ที่ทำมาหากินก็ไม่ค่อยมีไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยที่เยอะนะบอกได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวหนึ่งจะมีที่เยอะมาก เออพอพอโตแล้ว รุ่นหนึ่งเนี่ยโตแล้วก็แบ่งกันไปพอแบ่งกันไปมันจะน้อยแล้วที่เนี่ยไม่ได้มีเพิ่มนะ เอฟ ซี เอฟบอกได้เลยว่าจะไม่มีคำว่าถ้าไม่มีตังค์รวยจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเพิ่มมีแต่หมดลงมีแต่ขาย แบ่งกันไปญาติญาติประมาณ แปดเก้า คนเนี่ยถามว่าเขารักษา รักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ไว้ได้ไหมไม่อะ บางทีก็ทยอยขายไปทีละนิดทีละหน่อยก็หมดไป เออหมดไปก็ไม่สามารถจะรักษาสมบัติของพ่อแม่ได้เลย เออบางทีก็ขายกูย้ายดีกว่ากูไปอยู่ทำงานเออไปทำงานพอทำงานก็ไปซื้อบ้านอยู่แล้วที่ที่ที่แบ่งกันกับพี่น้องให้แล้วเนี่ยก็ขายทิ้ง จะเป็นอย่างนี้นะครับขายทิ้งขายทิ้งก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร เออไปทำงานก็ซื้อบ้านก็มีแต่บ้านนั่นแหละ เออแล้วลูกล่ะ ลูกก็เรียนไงมึงก็หากินเองดิกู อ่าส่งเสียเรียนแล้วไงเออมึงก็ไปหาทำงานเอาเองสิแต่ทรัพย์สมบัติไม่มีนะ <laughs> อันนี้คือคือคนระดับล่าง มันเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนคนระดับบนก็คือ พวกที่รวยแล้วก็คือมีเอ่อมีกิจการ อ่าเป็นเจ้าของเถ้าแก่โรงสีเป็นเจ้าของ อ่าขายค้าส่งนู่นนี่นั่น เขา พวกนั้นอ่ะเขาจะซื้อ อ่าซื้อที่ไว้เยอะ แต่ไม่ใช่รุ่นพ่อแม่เขานะรุ่นเขานี่แหละเขาก็ซื้อซื้อซื้อเขามีตังค์นี่ ซื้อไว้พอลูกเข้ามาเนี่ยลูกเขาโอ้โหมีห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่อ่ะมีอยู่แล้ว ไม่ได้ได้จากทรัพย์สมบัติมาแต่ว่า ทยอยซื้อเอาเพราะมีตังค์ อ่าเป็น เป็นพ่อค้าคนกลางอย่างนี้นะครับเป็นพ่อค้าคนกลางก็ไปไล่คว้านซื้อเพราะมีตังค์ ไปซื้อตรงนู้นอ่าเปิดซื้อที่ไร่ตรงนี้หน่อยอ่าคนเก่าเขาก็ขายอ่าขายเพราะเขามีตังค์เขาก็ไปซื้อไปซื้อไว้ อ่าซื้อไว้ก็ให้ลูกให้หลานก็แบ่งกันไป อ่าแบ่งกันไปแล้วแต่ลูกหลานน่ะจะรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ไว้บ้างหรือเปล่าไว้ไว้ได้ไหมบางคนก็เอาไว้ได้บางคนก็เอาให้หลานตัวเองต่อเอาให้ลูกตัวเองต่อบางคนก็ขาย ส่วนมากก็จะขาย เออจะเป็นอย่างนี้นะเพราะไม่สามารถจะรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ได้จริงๆ ของแอดเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยให้นะเพราะอะไรอ่ะ เขาก็ขายหมดแต่แต่รุ่นแม่เลยรุ่นพ่อแม่ขายหมด ลูกไม่เคยได้เลยโอ้โหแม่เจริญพรเลยนะ เออ ให้ลูก ก็เลี้ยงลูกแบบหากินแบบบุฟเฟ่ต์นะ หากินใครกินมัน เป็นไง เจ็บปวดไหม เจ็บปวดสิ เออ นี่แหละ ก็เขาเรียกว่าลูกชาวไร่ชาวนา มันก็จะเป็นอย่างนี้ เออ มีที่ทางเยอะก็แบ่งกับพี่น้อง พี่น้องก็กดดัน เฮ้ย ขายเลย ขายเลย แล้วมาแบ่งกัน ขาย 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 บังคับให้ขาย ขายก็เอาเงินมาแบ่งกัน แบ่งกับคนไม่กี่ กี่ตังค์ เออ แล้วก็หมดไป พอมีเงินมันหมดไปไวนี่ ถ้ามีที่มันหมดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ แต่ถ้ามีเงินเนี่ยมันแป๊บเดียวก็หมด หมดแล้วทำไงอ่ะ หาก็ไม่ได้ ก็ไม่มีปัจจุบันนี่ตัวเองก็ไม่มีที่มีทางเพราะอะไร เออ ได้เงินมาแบ่งกันก็หมดไป ก็แค่อาศัย เอ่อ อาศัยบ้าน อาศัยบ้านญาติพี่น้องอยู่กันไป เออ ตามภาษาไปแบบนั้น ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี เออ ไม่ ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ มีแค่นั้นแหละ มันก็ขึ้นอยู่อ่ะภาครัฐนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ว่ากันตรงนั้นแหละว่า คุณจะทำไงให้ชีวิตตรงนี้มันดีขึ้นนะ ถูกไหม เออ คุณจะให้อยากจะให้เขา อ่า ผลิตลูกเนี่ย เอาไว้เป็นกำลังของชาติเนี่ย คุณจะเลี้ยงเขาได้เหรอ นะ อ่า คุณให้เขาผลิตลูกขึ้นมา อ่า ครอบครัวละ สี่ห้าคนเนี่ย เอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงปัจจุบันเนี่ย ไม่มีหรอก เอาแค่ผัวเมียเนี่ย ก็ยังแค่เลี้ยงตัวเองนี่ก็ยังลำบากแล้วอะ <laughs> เอาลูกมาเลี้ยงเนี่ย โอ้โห เลี้ยงอย่างไม่มีคุณภาพ เลี้ยงกระท่อนกระแท่น เออ จะ จะเรียน จะไปเรียนก็ ก็ต้องกู้ ธกส ธยส อะไรเนี่ย กู้ เออ บางคนก็ใช้คืนบ้าง เรียนจบแล้วก็ใช้คืน หรือไม่ใช้คืนก็หนีบ้าง เขาก็ตามทวงเอา ก็จะเป็นอย่างนั้น โอ้ ลำบาก เอฟ ซี นะ บอกง่ายๆว่าการบริหารจัดการเนี่ย คุณอยากจะให้เขามีลูกเยอะๆนะครับ แต่เขาจะมีปัญญาเลี้ยง เขาไปให้ญาติเลี้ยง ญาติก็ไม่เอา ญาติครอบครัวเขาก็แย่ เขาจะเลี้ยงนะ เลี้ยงด้วยแบบว่าไม่มีคุณภาพ เลี้ยงแบบปล่อยไง ปล่อยก็คือการศึกษาก็ไม่ดี เอ่อ จบไฟบังคับแล้ว จบการเรียนแบบบังคับแล้ว ประมาณมสามเนี่ย เออ จะไปต่อก็ไม่ได้ ก็คือต้องออกแล้วก็ไปหางานทำ มสามเนี่ยไปทำอะไรก็ก่อสร้างมั่ง รับจ้างเขาทั่วไปมั่งนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ลำบาก เอฟ ซี จะไปต่อสายวิชาชีพก็ไม่ได้นะ ไม่มีตังค์ มันต้องเรียนไป พ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาจะส่ง เอาง่ายๆ บางคนดีหน่อย อดทนหน่อยก็ไปหา อ่า รับจ้างเขาเรียน อ่า ภาคสมทบเอา เรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไปเรียนอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูสิ เออ แล้วถ้าทำอย่างนี้นะ มันไหวไหมล่ะ ถ้า ถ้าให้ชัวร์นะ อ่า เอาง่ายๆนะ <coughs> รัฐบาลนะ เรียนฟรีแม่งไปเลย ฟรียันไหนอ่ะ เออ มหก หรือไม่ก็ปริญญาเลยนะ ง่ายๆ เออ ทุนส่งไป เออ ถ้าไป ถ้าจะให้เขาไปกู้เนี่ย นะ กู้เนี่ย มันขึ้นอยู่ว่า บางคนกู้ก็ไม่จบก็มีนะ กู้แล้วเป็นหนี้เป็นสิน <coughs> เรียนก็ไม่จบ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็ไม่จบ ว่ากันง่ายๆ บางคน อ่า เด็กบางคน อ่า ตั้งใจเรียน อ่า ขยันหน่อย มันก็จบ มันก็โอเค แต่ไม่ตั้งใจเรียนก็เยอะ เกเรในระหว่างเรียนมีเยอะ เอฟ ซี นะ บอกตรงนะ เอ่อ ม ม.ต้นเนี่ย เริ่มละ เริ่มติดเพื่อนนะ เอฟ ซี นะ ติดเพื่อน ติดเกม อ่า ทุกอย่าง วัยอยากจะเรียนรู้ วัยอยากจะ อ่า หาความรู้ใหม่ๆนะครับ เออ เยอะแยะ วัยรุ่น ปัจจุบันนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ เอ่อ สิ่งล่อแหลม สิ่งอำนวยความสะดวกมีเยอะแยะนะครับ เอฟ ซี ก็ ก็ดูเอานะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออ มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ บอกได้เลยว่า นี่แหละคือสังคมเราให้เห็นจริงๆนะ มันเป็นอย่างนี้ คุณอยากจะให้เขา อ่า มีลูกเยอะๆเนี่ย รัฐบาลไม่ช่วยเนี่ย เขาจะมีปัญญาทำที่ไหน ออกมาไหมครับ เดิน เป็น เอาพูดง่ายๆว่า เดินอิเละเกะกะ คบเพื่อนมั่งอะไรก็คือ พ่อแม่ไม่สามารถจะดูแลได้ไง เพราะว่าอะไร ไม่มีกำลังที่จะดูแลได้ เอ่อ พูดง่ายๆธุรกิจตัวเองก็ไม่มี อ่า แล้วก็ที่ ที่ทางก็ไม่มี เอาปัญญาไหนมาเลี้ยงลูก สี่ห้า คนเนี่ย เอาง่ายๆ เอาไม่ต้องเยอะนะ เอาแค่ สี่ห้า คน เอาไม่ต้องเอาถึงแบบสมัยก่อนหรอก เก้า สิบ สิบ คน ยี่สิบ คน หรือว่า สิบ กว่าคน แปดเก้า คนประมาณนี้ ไม่มีปัญญา ปัจจุบันนี้ไม่มีแน่นอน แอดกล้าพูดได้เลย ปัจจุบันนี้ไม่มีทางที่จะมีลูก เอา สี่ห้า คนนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว เก่งมากแล้ว มี สี่ห้า คนที่โอ้โห แม่งมีดกแล้ว ลูกดกแน่ๆ <coughs> ปัจจุบันนี้เต็มที่ก็ สองสาม ไม่เกินนี้ สองคน หรือบางคนก็มี สามสี่ คน แต่ว่าคนละพ่อคนละแม่นะ <laughs> เออ มี มีครอบครัวนี้ก็เลิกกันไป มีคนนึง อ่า ย้ายไปแต่งงานใหม่ก็มีอีกคนนึง อ้าว มีไปได้สักพักหนึ่ง ออก เลิก เลิกก็ไปอยู่กับอีกคนใหม่ ก็มีอีกคนนึง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย บางคนแม่เดียวนะ มีลูก สี่ห้า คน แต่ว่าคนละพ่อทั้งนั้นเลย <laughs> เออ ญาติของแอดนี่แหละ เอฟ ซี ญาติแอดนี่แหละ โอ้โห นะ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า คุณสิรินะครับ สวัสดีครับผม คุณธัญลักษณ์นะครับ ทักทายนะ เอฟ ซี เออ แม่ฉันอยู่ต่างจังหวัด มีลูกสิบเอ็ดคนเลยเหรอ โอ้โห ทีมฟุตบอลเลยนั่นน่ะ <laughs> เออ เราเป็นคนที่สี่เหรอ นั่นไง เห็นไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยถามหน่อย แอดอยากจะถามหน่อยว่า ปัจจุบันเนี่ย เออ มีลูกกี่คน หลังจากพ่อแม่มีลูกดกขนาดนั้นน่ะ แล้วปัจจุบันมีกี่คน แอดให้เต็มที่ไม่ต่ำกว่าสองคนสามคนก็เต็มที่แล้ว เอาจริงๆ เพราะว่ามัน มันจะมีแบบแม่ได้ไหม มีแบบพ่อแม่ได้ไหม ไม่ได้ คือเรามองเห็นภาพแล้วไงว่า อีถ้าเรามีไปเนี่ย เราจะเอาปัญญาที่ไหนเลี้ยงถูกไหม เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆเนี่ย ทำให้มัน อ่า ทำให้ทำสังคมอ่ะ เอาพูดง่ายๆนะ เออ คือมันเป็นปัญหาของสังคมเลยล่ะ เออ ทำให้มันเป็นปัญหาสังคม มีไปแต่ทิ้งขว้างเขาให้เขาอยู่แบบเร่ร่อนเนี่ย ไปอยู่กับคนนู้นทีคนนี้ทีขาดความอบอุ่น เอฟ ซี ลองคิดดู อย่า อย่ามีเลย ถ้ามีแบบนั้นอย่ามี ไม่ต้องมีก็ได้ เออ ถ้ามีลูกแล้วไปทิ้งขว้างอย่างนั้นน่ะ โอ้โห คิดถึงจิตใจนะ เด็กเนี่ย เขาอยากจะอยู่กับพ่อแม่มากที่สุด อยากจะได้ความอบอุ่นกับพ่อแม่มากที่สุด เออ แล้วก็เห็นพ่อแม่เนี่ย เป็นไอดอลนะครับ เออ เป็นแบบอย่างที่ลูกจะต้องทำตาม ถ้าพ่อแม่ดี ลูกก็ทำตาม เออ ถ้าพ่อแม่สอน สอนลูกว่า เฮ้ย มึงอย่าไปเล่น มึงอย่าไปกินนะ แต่พ่อแม่กินเล่นอย่างเงี้ย เอฟ ซี ลองที่จะไปสอนมันได้ไหม ไม่ได้ มันก็ดูจากพ่อแม่นี่แหละ พ่อแม่ไม่เป็นแบบอย่างไง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือปัญหาสังคม เอาพูดง่ายๆ เออ แล้วก็อยู่ไม่ได้ พอ พอถูกพ่อแม่กดดัน ลูกก็ไม่อยู่ หนี หนีก็ไปอยู่กับเพื่อนมั่ง อยู่กับญาติพี่น้อง อยู่คนนู้นคนนี้ อิเละเขะขะไป เออ แล้วจะถามว่าจะเรียนไงอ่ะ ถ้ามันไม่ตั้งใจเรียนหรือว่ามันไม่สนใจเนี่ย มันไปเลย เออ มัน มันไม่สนใจแล้ว กูไปหางานทำ หางานทำก็ได้แค่งานใช้กำลังก็คือก่อสร้าง เออ ไปเป็นลูกน้อง ไปเป็นก่อสร้างนู่นนี่นั่น มันไม่สามารถจะไปเป็นหัวหน้างาน หรือไม่สามารถจะเป็นวิศวกร หรือเป็นอะไรได้ทางนั้น เพราะอะไร ก็มาแค่นั้น จะไปเอาต้นทุนมีแค่นั้น จะทำยังไงได้ นี่ เอฟ ซี นะ อ่า